มีสาระอีกอย่างหนึ่งก่อนที่หมอจะลงนะ ก็คือ น้องหมาน้องแมวอ่ะ เป็นเหมือนกับเป็นผิวหนังตลอดเวลาเลยอ่ะ เป็นผิวหนังมาตลอดเลยอ่ะ ไม่หายสักที รักษากินยาฆ่าเชื้อฟอกอาบน้ำก็แล้ว ทำไมไม่หาย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าผิวหนังเขาอาจจะอ่อนแอก็ได้ อาจจะติดเชื้อหนักมากๆแล้วรักษาไม่ถูกทางก็ได้หนึ่ง อันนี้คือหนึ่งคือรักษาไม่ถูกทาง สองคือรักษาถูกทางแล้วแหละ แต่ว่าเรายังคุมสาเหตุไม่ได้ ซึ่งสาเหตุของผิวหนังที่อ่อนแอค่ะ อาจจะเกิดจากอะไรได้บ้าง อาจจะเกิดจากเขามีโรคภูมิแพ้ของตัวเองอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ซึ่งโรคภูมิแพ้ในสัตว์เลี้ยงรู้ไหมคะว่าง่ายมาก มีสามอย่างเอง ก็คือแพ้สิ่งแวดล้อม แพ้อาหาร และแพ้น้ำลายหมัดค่ะ มีแค่สามอย่างนี้เอง ถ้าคุณคุมได้ รู้ไหมว่าผิวหนังอักเสบจะไม่ได้มาหาคุณแบบบ่อยแบบนี้ค่ะ อะไรคุมง่ายสุด คือ อ่า น้ำลายหมัดค่ะ ดังนั้นคุณทำยังไงได้บ้าง ก็คือป้องกันเห็บหมัด แล้วก็คอยสังเกตว่าเขามีหมัดไหมนะคะ ซึ่งน้ำลายหมัดเนี่ยก็คือเกิดจากการที่หมัดอาจจะแค่แวะขึ้นมาแล้วก็กัดแป๊บนึงแล้วมันกระโดดลงไปก็ได้นะคะ น้ำลายหมัดก็ทำให้แพ้ได้แล้ว เกิดผื่นคัน และจากนั้นผิวหนังก็อ่อนแอค่ะ แล้วก็เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนจากเชื้อบนผิวหนังเขาเนี่ยแหละ แต่ผิวมันอ่อนแอมันก็เลยกระโดดจุ้มลงไป แล้วก็ทำให้เป็นผิวหนังอักเสบเนาะ อันนี้คุมได้อย่างแรก อย่างที่สองคืออาหารนะคะ เพราะว่าสิ่งแวดล้อมที่หมอบอกว่าแพ้เนี่ยคุมไม่ได้อยู่แล้ว สิ่งแวดล้อมคุมยากมากนะคะ ดังนั้นคุมเห็บหมัดก่อน แล้วก็คุมอาหารนะคะ คุมอาหารเนี่ย แล้วเราไม่ได้ตรวจว่าแพ้อาหารอะไรอ่ะ มันคุมยังไงหมอ มันจะคุมได้ที่ไหน หมอหามาให้แล้วนะคะ ว่าหมาแมวส่วนมากแล้วแพ้อาหารอะไรบ้างนะคะ นี่ไม่ได้บอกใครที่ไหนเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เคสหมอ หมอไม่ได้บอกเลยนะเนี่ย ก็แป๊บหนึ่ง กด favorite เอาไว้นะคะ ในหมานะคะ มักจะแพ้เนื้อนมไก่ วีต เอ่อ พวกธัญพืชต่างๆนะคะ แล้วก็ถั่วเหลืองนะคะ ในหมา คนจะเคยได้ยินแต่ไก่กับนมใช่ไหมคะ แต่รู้ไหมว่าเนื้อวัวก็แพ้นะ แล้วก็ธัญพืชก็แพ้นะ ถั่วเหลืองก็แพ้นะ แล้วอะไรที่หมามักจะไม่แพ้ เจอไม่บ่อยแล้วกัน ก็คือพวกปลา แกะ หมู กระต่ายนะคะ อืม อ่ะ กินปลาก็ได้ง่ายๆ หมูก็ได้ง่ายๆ ถ้าเป็นโฮมเมดเนาะ แล้วแมวมักจะแพ้อะไร คนจะคิดว่าไก่ใช่ไหม แพ้แต่ไก่ใช่ไหม แล้วคนก็จะคิดว่าแมวอ่ะชอบกินปลา แต่จริงๆไม่ใช่ เราให้เขาเอง เขาเลยชอบกินปลาเนาะ แต่รู้ไหมคะว่าคนคิดว่าชอบกินปลาเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ สามอันดับที่แมวแพ้มากที่สุดคือไก่ ปลา แล้วก็เนื้อวัวค่ะ ปลาแพ้ด้วย เฮ้ย แล้วสูตรปลาที่เราให้อยู่ล่ะ ที่บอกว่าจะให้แพ้น้อยๆล่ะ มัน มันจะแพ้นะ เออ แล้วเจ้าของรู้ไหมคะว่าถ้าเราลองเขามีปัญหาเรื่องแพ้อาหารน่ะ เราจะสังเกตยังไงได้บ้าง ก็คือถ้าเขากินอาหารนั้นไป เขาจะเริ่มมีปากแดงค่ะ ปากเขาจะแดง หูเขาจะเริ่มแดงขึ้น ปากแดง หูแดง รอบตาแดง ขาหนีบ แดง ท้องแดง ก็คือแดงๆนั่นแหละ คือกินไอเนี้ยไปอ่ะ แล้วดูแดงๆ อ่า แล้วทำยังไง เราลอง เราลอง trial ได้นะคะ หรือลองทดสอบอาหารได้ วิธีทดสอบอาหารของหมอเนี่ยง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าสมมติว่าหมาหมอบอกแล้วว่าแพ้เนื้อนมไก่ ธัญพืชเนาะ ในแมวหมอบอกแล้วว่าเนื้อปลาไก่ เราลองยังไง ก็คือลองงดอาหารที่หมอพูดไปทั้งหมดเนี้ย ประมาณ สี่ถึงแปด วีคค่ะ รู้ไหมคะว่า สี่ วีคแรกเนี่ย สี่ถึงสิบสอง วีคแรกน้องหมาถ้าแพ้เนี่ยจะ จะตอบสนองเลยว่าผิวหนังจะดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ในหมาเฉลี่ยแล้ว ห้า วีคจะดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในแมว หก วีคจะดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปด วีคจะดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครรู้แบบนี้แล้วจดเลย แมวเนื้อปลาไก่ หมาเนื้อนมไก่ อืม ใครรู้แล้วจดไว้แล้วลองไปทดสอบที่บ้านดู ลองจดไว้ก่อน ทำได้ไม่ได้ค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้ทำนะคะ แปด วีคมาบอกหมอด้วยว่าผิวหนังดีขึ้นจริงไหมนะคะ นอกจากคุมอาหารแล้วเราสามารถบำรุงขนได้ด้วยนะคะ fish oil กินได้ โอเมก้าสาม โอเมก้าหก กินได้นะคะ แล้วก็พวกวิตามิน อี กินได้นะ วิตามิน อี กับผิวหนังเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวหนังแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ผิวหนัง อ่ะ เอาใหม่ ผิวหนังมีอะไรดีบ้าง fish oil นะคะ พวก อ่า ดี เอช เอ นะคะ แล้วก็โอเมก้าสาม โอเมก้าหก วิตามิน อี วิตามิน ซี อืม ใช้ได้ เอาได้เลย หาซื้อได้เลยนะคะ แต่ดูยี่ห้อที่มันน่าเชื่อถือหน่อยนะคะ เพราะว่าบาง บางทีของแพงก็ไม่ใช่จะดีที่สุดเสมอไปนะคะ แต่ของแพงที่ดีก็ ก็มีจริง มีสาระอีกอย่างนึง